ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาร้านตัดผมนะครับรับรองว่าวันนี้ไม่ทำร้ายร้านทำผมแน่นอนเราเล่นเป็นคนดีเปลี่ยนโฉมพี่ดำนิดนึง ผมอยากจะดูเด็กขึ้น <laughs> อยากจะดูหนุ่มขึ้น <laughs> หัวเราะทำไม กูก็งง มีทรงผมให้เลือกมากมายหลายอย่าง อันนี้แม่งดูโหด อันนี้ดูดิบดูสุก ดูนึ่งเฮ้ยภาคอะไรของมึงวะเนี่ย ไป เราต้องหาทรงผมที่ดูเด็กที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้นะครับต่อไป จะได้เอาพี่ดำเฮ้ยเดี๋ยวนะ มีฟูเล็กฟูน้อยด้วยโอ้โห กูขำว่ะ แหม ทรงนี้ก็ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้เรื่อง แต่อันนี้ดูเป็นวัยรุ่นฉบเฉี่ยวฉบเฉี่ยว ตกลงเอาทรงนี้นะ ใช่สิคะเอ้ยใช่สิครับแหม ตัดเร็วๆนะรีบรีบ น่าดูเด็กขึ้นแล้วต่อไปเรามาดูหนวด หนวดไม่มี แหม เฮ้ย เขาท่าว่ะ ไหนดูหนวดอย่างอื่นสิโอ้โหอย่างนี้แม่ง50 40นี่30ต้องอย่างนี้ เอาให้หล่อเลยนะฮะ หล่อมากเลย รอมานานครับเอาล่ะเราดูเด็กขึ้นแล้ว ทั้งคู่ไปแล้วนะ ต่อไปเสื้อผ้านะครับเปลี่ยนนิดนึง เดี๋ยวดูก่อนว่าในตู้เสื้อผ้าเรามีอะไรบ้าง เราก็ดูนิดนึงแหม เยอะแยะไปหมด แต่นะโทนเขียวโทนเขียว รองเท้าก็เขียว อ๋อนี่มันแบบ preset ไว้ ไม่เอาไม่เอา นี่กางเกงก็เขียว เดี๋ยวดูกางเกงก่อนนะเอาเขียวนั่นแหละนี่แหมเด็กแรปนี่หว่า ยุ่งกันนะไม่ต้องมายุ่งกันนะ มาแล้วพี่เขียวมาแล้ว พี่เขียววันวันหนึ่งชีวิตของพี่เขียว หล่อไหมครับ เฮ้ย ผมหล่อเปล่าดูดิ ดูหน่อยนะ <laughs> ไม่สนนี่มายืนตรงกลาง ไอ้เหี้ยจะเอากูอีกแล้วมันเป็นยังไงวะเมืองนี้ เมืองนี้แม่งเถื่อนจริงๆว่ะแหมแค่มาให้ดูว่าหล่อเปล่าก็จะเอาผมซะแล้ว ดูด้วยดูด้วย อ้าวตกลงเอาผมชิบหายแล้ว ผมหล่อเปล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดน แม่งเอาแล้ว ไอ้งามไส้ ว่าไงว่าไง ผมเนี่ยผมแค่วิ่งชนพี่ก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้ว บอกตรงๆเลือดผมมันอมตะทำอะไรไม่ได้เอ้ยทำอะไรพี่ ผมนี่ไม่อยากจะลงมือกับพี่เลยนะ ถ้าผมลงมือแล้วพี่วิ่งพี่วิ่ง ดูด้วยดูด้วยดูด้วย เอาไงเอาไง นี่ ทำไมพี่สองคนแม่งช้าวะผมมาดีๆนะผมมาถามว่าผมหล่อเปล่าพี่ก็เล่นผม แค่ผมวิ่งเอาหน้าอกชนพี่พี่ก็ล้มแล้วบอกกงกง เข้าใจไหมนี่หน้าอกผมนี่ไหล่ผมนี่พี่ก็คว่ำแล้ว พี่เอาไหมเล่านี่เห็นไหมอะโถคว่ำไปอะโถ ล้มเลย ไม่อยากจะทำเลยเฮ้ยหนีไปไหนเนี่ย มาเล่นกันต่อ เฮ้ย โธ่ไอคนไปขวาไอคนไปซ้าย ไปหาใครดีวะอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยนักเลงเยอะตรงนี้ เยอะจริงๆมีแต่คนจะเอาผม นี่มีอะไรให้ดูทุกคน เฮ้ย วิ่งเยอะครับ คอนเสิร์ต อย่างโหดหน้าเด็กกว่าเดิมเยอะ ว่าแต่วิ่งไปไหนกันเนี่ยผมวิ่งด้วย รอด้วย กรี๊ดยังก็ดารามา โอ้ my god ดารามา <laughs> เฮ้ยไปไหนกันเนี่ยไปด้วยฮ่า ให้ดูแป๊บเดียวหนีเลยเฮ้ยพี่เจ๊วิ่งช้าจัง เฮ้ยดารามาไปดูดาราเร็ว เฮ้ยวิ่งกันใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย ไปผมไปดูดาราด้วยดารามาไง <laughs> วิ่งกันหมดเลย <laughs> ไปกันหมดทุกคนหนีกูหมดเลย เราต้องไปจุดอื่นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าอีกทีครับข้างหน้ามี ผมเห็นเหมือนเป็นแบบ เป็นห้างอ่ะเป็นห้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ข้างหน้านี่สีน้ำเงินนี่ห้างแน่ๆเลย เอ้ยเสื้อเขียวมันแปลกตรงไหนวะ มีแต่จะคนจะเอาเสื้อเขียว ก็เสื้อเขียวมันหล่อใช่ไหมนี่ไง พี่มาทางนี้ผมไปทางโน้น แน่ เอายังไงเอาไงเอาไอ้เหี้ยโดนดัก <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่พี่เฮ้ย มาพี่มาทางนี้ครับผมก็ไปทางโน้น แหมพี่ทำคอนเทนต์กับผมหน่อยนะ ผมก็ไปทางโน้นไงพี่มาทางนี้ไงอ่ะพี่มาทางนี้ ผมก็จะไปทางโน้น ไปดีกว่า ไปช่วยตำรวจครับรู้สึกว่าตำรวจจะมีเรื่อง ตำรวจมีเรื่องผมต้องไปแล้ว เฮ้ยพี่เดี๋ยววันหลังค่อยไปเล่นใหม่นะเชื่อผมผมไปช่วยก่อน พี่หลวดมีปัญหา เดี๋ยวนะพี่หลวดคันไหนเนี่ยอ๋อไอ้รถบรรทุกคันนี้ปะเนี่ย พี่ตำรวจพยายามบังไม่ให้มันไปครับมาเดี๋ยวผมช่วยสกัดล้อเลยนี่สกัดล้อเลยเฮ้ยสกัดล้อ หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเอาละหยุดแล้ว เออดีมากครับคุณตำรวจจัดการมาเลยผมไม่เกี่ยวนะครับผมแค่ มาแจมมาเสือก จบไปครับนี่ปราบโจรได้ครับ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว คุณตำรวจ แล้วเพื่อนอีกคนนึงล่ะ เออกูยังไม่อยากกลับบ้านกูอยู่แถวนี้ บ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ แล้วจับมันเรื่องอะไรครับเนี่ยผมอยากจะรู้จังเลย มันขนของเถื่อน รูปร่างเนี้ยนะ อ๋อบ้านคุณตำรวจอยู่แถวนี้เหรอครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูบนรถให้ไหมครับว่ามันมีอะไรไหมมันก็ไม่มีนะครับ เอาชนตำรวจ ชนตำรวจ โอ้โหฟักปืนแล้ว โอ้โห เมืองนี้มันโหด <laughs> โอ้ยยิงแล้วครับ เล่นแล้วยิงแล้วไอ้คนเมื่อกี้ชนตำรวจ เป็นไงบ้าง อุ้ยใครที่ชนตำรวจยิงหมดเลยครับ ดุจริงๆเมืองนี้ โอ้โหนี่ข้อหาขับรถชนตำรวจ แหมไม่มีอะไรครับแหมตามนิดเดียวก็จะฟัด โหดจริงๆเลย ไม่โหดกันงี้ก็ไม่รู้แหมเขินน่ะ แม่งโหดเหี้ยเลยครับ เดินตามแม่งก็จะล้วง ลูกซองมาเล่นผม ผมแกล้งตีเนียน แกล้งทิ้งระยะห่างก่อน บ้านสวยเหมือนกันนะครับแม่ ไปแล้วไปแล้วครับเดี๋ยวเราค่อยๆตามตูดไปว่าบ้านพี่เขาอยู่ไหน ตามห่างๆนิดนึง แต่เราเดินมันก็ไม่น่าทำอะไรเรานะ ทำไมเดินงั้นล่ะครับกางเกงในบาดตูดเหรอครับ เดินขาทางเนี่ย บาดตูดสิไอ้ห่า วิ่งทั้งวัน เดินตามเดินตาม บ้านอยู่ไหน ยังไม่ถึงนี่หรอครับ ใช่ไหม แยกไหนเดี๋ยวผมคุ้มกันให้ ผมจะคุ้มกันให้เฮ้ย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 อย่าเข้าใจผิดนะไม่ได้ก่อกวนอะไรนะ ใจเย็นนิดนึงทุกคนเฮ้ยโหกูบอกแล้วเสื้อเขียวแม่งร้อนแรง จะเล่นกูแล้วเฮ้ยเอาปืนจ่องี้ต้องสู้แล้ว ยิงอ้าว ทำไมยกมือ มอบตัว เอ้า ไอ้ดำกูให้มึงยิงมัน อุตส่าห์ล้วงปืนมาแล้ว แม่งเอ้ย เสื้อเขียวแม่งร้อนแรงจริงเลยปืนก็ถูกยึด เฮ้ยเจ็บใจนัก เฮ้ย ไปไหนต่อดี ไปไหนต่อดีครับ ผม ขอโดดลงมาตรงนี้ก่อน โดดไปหาพี่สองคนนั้น ยืนกอดอกคุยกันน่ะนี่ผมจะทำอะไรให้ดูวู้ฮู้ สวัสดีทุกคน
Asshole!
อ้าวเฮ้ยเสื้อเขียวแม่งร้อนแรงว่ะ ไปไหนมาไหนแม่งก็จะเอาเสื้อเขียวกู เฮ้ย
What a scumbag!
ใจเย็นนิดนึง แม่งเสื้อเขียวมันผิดตรงไหน เสื้อเขียวมันผิดตรงไหน
Come on! Piece of shit!
ข้าวเม่าจะกินข้าวเม่าเลยเหรอเว้ย ใจเย็นหน่อยนะโหแม่ง นี่กูโดดลงมาดีๆนะยังไม่ได้ชนพวกมึงเลย
Gonna be sorry.
เฮ้ย ซอด้วงอะไรซอรี่โอ้โห นี่มึง
I'm sick of you,
เป็นนักมวยหรือไงวะเนี่ยหมัดไวมากกูมีอะไรให้ดู ไม่มีลูก เฮ้ยไม่มีลูก มึงจะไปไหน ชิบหาย กูให้ดูเฉยๆว่ากูไม่มีลูก วิ่งอีกแล้วไอ้พวกนี้ แม่งเอ้ยเก็บที่เติมเลือดก่อนดีกว่าไหม แม่งเอ้ยวิ่งจุดไปแล้วเอ้าโดนรถชนอีกไอ้ตัวนั้น โง่ก็โง่ โอ้รถชนคว่ำเลยครับ โธ่ นี่เสื้อเขียวเสื้อเขียวสวยไหมครับ
Supportive of me.
เสื้อเขียวสวยไหมครับ
Hey, honey.
นี่รอบที่3ไม่ยอมแน่เลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยแม่ง3คนเลย
Pero qué carajo!
เสื้อเขียวมันผิดตรงไหน ไอ้เหี้ยแม่งจะเล่นกูให้ได้เลย นี่กูมีอะไรให้ดูเป็นปืนที่ไม่มีลูกมันจะวิ่งไปไหนกันเนี่ย
Damn!
เฮ้ย วิ่งไปไหนกันวะ แม่งเอ้ยเลือดกูจะหมดเดี๋ยวนะ กูเก็บเลือดก่อนเฮ้อเลือดกูเขียวแล้วบุกแม่งเล่นกูยับเลยนะไอ้3ตัวเมื่อกี้วิ่งไปไหนกันเนี่ย แม่ง วิ่งไปดูดารากันไง ไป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  เฮ้ย เก็บปืนก่อนมีตำรวจอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวกูงานงอก เฮ้ยไปไหนกันเฮ้ย แม่งเอ้ยตามไปคนนี้ก็ได้วะแม่งไปซ้ายคนขวาคนหน้าคนกูตามคนนี้ก็ได้มึงจะวิ่งไปไหน เฮ้ย มึงเป็นนักวิ่งหรือยังไง แม่งเอ้ยวิ่งไวจริงๆเฮ้ยถอยถอยถอย ถอยถอยถอย ไอ้นี่แม่งนั่งสบายใจเฉยเลยนะมึงเฮ้ย เดี๋ยวได้เงิน กูวิ่งชนจะตายเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง กูว่าเสื้อเขียวเนี่ยโหดสุดในวงการนี้ ไปไหนแล้ววะน่ะ ไปไหนกันวะเห็นคนที่วิ่งไหมครับ โอ้แค่วิ่งชนก็เอาปืนไล่ยิงกูแล้วโอ้โหเอากันแล้วครับ ไม่รู้ใครเป็นใครอีลุงตุงนังหมดแล้วครับนี่แค่วิ่งชนนะเนี่ยแม่งเมืองนี้แม่งโหดชิบหายเลย กูมาอยู่แล้วกูไปแล้ว แม่งจุดแดงเพียบเลย แม่งเอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมันยิงกับใครกันวะน่ะ มันยิงใครกันวะน่ะ รู้สึกว่ามันไม่ยิงเรานะครับ แล้วเรามาพอดีหรือยังไง น่ะยิงกันยับ ยิงกันยับ เดี๋ยวนะแอบดูก่อน เฮ้ยมันไม่มีจุดแดงที่ มินิแมปเรา มันไม่ได้โกรธเราแล้วครับมันโกรธคนอื่น มันซัดกันนัวเลยครับ ซัดกันนัวเลย มันยังไงกัน สงคราม ข้ามฝั่งเหมือนคนละฝั่งไม่ถูกกัน โอ้พี่คนนี้กลัว พี่ถ้ากลัวผมว่าพี่เข้าบ้านเถอะครับไม่ใช่มานั่งล่อกระสุน อะโธ่ เอาละครับมันยิงกันเรียบร้อยแล้วครับ มันยิงจบแล้วครับ ไหนดูก่อนดิมันมีพรรคพวกใครมั่ง ผมไม่เกี่ยวนะครับเมื่อกี้ผมวิ่งเล่นครับ ผม เห่อเสื้อครับสีเขียว เอ๊ะมันยิงใครกันนะ อ้าวนี่ไงไอตัวที่เราชน ตายห่านอนอยู่นี่ และไอ้ม่วงมึงก็มานั่งเฉย ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย โอ้ยเฮ้ยแค่มองหน้าแล้วเนี่ยเฮ้ยมันโหดจริงๆที่นี่กูก็มี กูก็ มีนี่กูได้ลูกมาแล้วเมื่อกี้พี่เขาให้มาแก๊งเมื่อกี้นี้ มา โหมึงดูจุดแดงมึงดูจุดแดง โอ้ เพียบเลย มันยังไงกัน เอาไอ้ตัวอ้อมก่อนไอ้นี่อ้อมอ้อมอ้อมเอ้า ไอชิบหายดาวขึ้น ดาวขึ้นตำรวจมากูไปก่อนแล้ว กูไปแล้วไปทางไหนดูน่ะ แม่งมันก็มันหลวดก็หลวด เดี๋ยวนะกูต้องมาซ่อนตรงนี้ก่อน นี่ให้ตำรวจมาจับพวกมันเลยตำรวจครับ 7-8 คนน่ะจุดแดงๆอ่ะจับมันก่อนครับ ผมแค่มาคนเดียว หากูใหญ่เลย ไม่รู้มันหายไปไหน อย่าให้กูเจอนะไอเสื้อเขียว ตำรวจจับมาเลยครับตำรวจโอ้โหมีอยู่บนหลังคาด้วย เฮ้ย ตำรวจจับมาเลยตำรวจ ผมไม่เกี่ยวครับ จับปะจับปะตำรวจ อ้าวจุดแดงหาย ไม่จับมันแต่จะจับกู โอ้โธ่ มันยังไงวะแม่งเอาแล้วตำรวจมาแล้วมาใกล้ๆแล้วครับท่านผู้ชม ผมต้องหลบในนี้ ไม่ได้แดกกูหรอก เดี๋ยวดาวหาย เดี๋ยวดาวต้องหายครับท่านผู้ชม เฮ้ยหายไวๆเว้ยดาวเว้ย พอแล้วตำรวจไม่เห็นกูหรอกนั่นมึงดู minimap มาถึงตัวกูแล้วแต่มึงไม่เห็นกูหรอก เฮ้ยหมดเวลา การล่าเก็บปืนก่อน แล้วเราก็ออกไปตีเนียน ทำเป็นก็ว่าเรานี่มาจาก ที่อื่น โอ้โห เห็นเลือดอย่างนี้มึงไม่รู้อีกหรอวะ ว่ากูมาจากการยิงเนี่ย เดี๋ยวนะเราไปดูหน้างานก่อน เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ เอ๊ะมันเมื่อกี้มันมีการยิงกันเหรอครับคุณตำรวจ เอ๊ะแปลกจังเลยครับ ไม่รู้ว่าไอ้คนนั้นมันวิ่งหนีเข้า ต้นไม้ไปแล้วครับผมเห็นไวๆครับ